มีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะ
เก้าหม่อมฉันให้นามว่าธนูพะยะค่ะ หม่อมฉันสนิมพุทธเจ้าค่ะ
ธนูแล้วก็สนิม
ใช่พะยะค่ะ
ขนุนเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าธนูกับสนิมเนี่ย
ไม่เคยได้ยินเลยพระเจ้าค่ะ
สงสัยจะเข้ามาใหม่
มามางานแต่งหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะ ไหนลองเงยหน้าให้เราได้ทอดพระเนตรหน่อยสิ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะ หน้าคุ้นๆนะ มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ใช่
เออ นายธนู เจ้ามาเข้าเฝ้าเราเนี่ยเจ้าเดินทางมาจากเมืองใดกัน
เก้าหม่อมฉันเดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาพะยะค่ะ
แผ่นดินศรีรัตนา เอ๊ะแผ่นดินศรีรัตนาเนี่ยมันเมืองคู่มั่นของเราอัศนัยนี่ เดินทางมาไกลเลย แต่งตัว คงจะร้อนหน้าดูเลยใช่ไหม
ก็ร้อนนิดหน่อยพะยะค่ะ
แต่งตัวแบบนี้มานานหรือยังฮะหรือว่าเพิ่งแต่ง
โถก็เพิ่งจะแต่งนะพะยะค่ะ
อ๋อ
ก็นานแล้วพี่คะ แต่งมานานแล้วพะยะค่ะ
แต่งมานานแล้ว
แต่งมานานแล้ว
ดีจังเลยวันนี้มีพายุมาคงจะไม่ร้อนแล้วล่ะใช่ไหม
พะยะค่ะ
หายเหนื่อยแล้วหรือยังฮะ
เขายังชั่วแล้วพะยะค่ะ
ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนไหม
โอ้ไม่เป็นไรพะยะค่ะพระองค์ท่าน
เหรอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะเราอ่ะ
เออผู้หญิงเพคะ ผู้ชายเพคะ เออ ผู้ชายพะยะค่ะ
อะไรนะ
ผู้ชายพะยะค่ะชายพะยะค่ะ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ๋อผู้ชาย
ระแวง
เอาเถอะเอาเถอะ เราจะไม่ถามให้มากความแล้ว
พะยะค่ะ
บอกมาสิมาเข้าเฝ้าเราเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร
คือว่าเก้าหม่อมฉัน นำทองหนึ่งหีบที่พระองค์มอบให้กับองค์หญิงราณีมาถวายคืนพะยะค่ะ
นำทองมาถวายคืนเราอัศนัย เพราะอะไรกัน นายธนู เราอัศนัยเนี่ย ได้มอบทองหีบนี้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้ว หรือว่าทองมันน้อยไป เราจะได้เบิกทองในท้องพระคลังหลวง ให้กับราณีอีกก็ได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพะยะค่ะ องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่ต้องแต่งงานกับพระองค์ ตอนนี้องค์หญิงราณี ทรงกั้นใจตายแล้วพะยะค่ะ
น้องราณีถึง สุด ฟังแล้วแทบหยุดหายใจ โอ้ รสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือนถูกหอก ต่อหู เมื่อถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือน นิ้วเนื้อถูกเข็ม เหน็บ
ไม่มีอะไรครับ
นั้นแสบกระเส
เราวิ่งจะวิ่งทำไมครับไม่มีผมไม่ได้นั่นอะไรครับเขาคุยกันเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
บ ไหล ฟังแล้ วแทบหยุด หายใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือนโอสกัน ก่อเรื่อง ขึ้น ในเมืองลงกา แต่เขาทำกับสีดา แต่ฉัน มาฆ่าผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไอ้บวชชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ เธอยอมตาย ไม่สลาดแม่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกลั้นใจ เธอหนี ฉัน ไป จริงๆ อยากมา เราสมัยต้องขอขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้าได้นำทองหีบนี้มาคืนกับเราอัศนัย แต่เมื่อเราอัศนัยได้มอบทองหีบนี้ให้กับราณีตามที่มั่นให้เราไปแล้ว เราจะไม่ขอรับของหีบนี้คืนหรอกนะ เราขอมอบทองให้กับเจ้า แลกกับบุญวาสนา ที่ทองหีบนี้จะเป็นขององค์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วแต่เจ้าจะถือ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ราณีคงจะรังเกียจเรามากสินะ ถึงกับกั้นใจตายก็หยกนี้ก็คือแต่งงาน
เฮ้ย ฝนตกอีกแล้วอะ
ข้าเสียดายที่เรา
อะไรเนี่ย
มองข้ามความรักของเราไป ความรักของข้าสนัยมันอาจจะยังไม่มีค่าพอ
ฝนรอบที่เท่าไหร่วะสี่ ฝนรอบที่สี่
จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีเอาไว้ได้
<laughs>
แต่ขอให้ราณีจงรับรู้
ฝนสี่ตีสอง
ถึงแม้เจ้าจะตายจากข้าไปแล้ว แต่ใจของข้าสนัยก็จะคอยรักแต่เพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้น ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมารักกันด้วยความราณี ขอบใจมากนะพี่ สำหรับข่าวเรื่องนี้
อุ้ย
เจ้าอย่าเพิ่งเดินทางกลับศรีรัตนาเลย ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว ไว้พรุ่งนี้รุ่งสาง เจ้าค่อยเดินทางก็แล้วกัน
ขอพระทัยพระยาค่ะ น้ำพระทัยของพระองค์ช่างประเสริฐนัก ถ้าองค์หญิงราณีได้รู้ คงจะซาบซึ้งไม่ใช่น้อย
ที่พักของเจ้าอยู่แล้ว
กระหม่อมฉันทูลลา
ฝนก็มาอีกฝน